มึงมึงหลบไป
หลบ เจ้เจ้คำเดียวฉันจะตก บอกมันเลย
เติ้ล
ว่าไงเจ๊
เออ
มึงไปหาลาบมาเดี๋ยวเลือดกูหาแถวเนี้ย ไป
เอาแล้ว
โอเคได้
ไม่ใช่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 
ไม่ใช่แล้วไม่อยากแก้ตัวมึงพูด
ไม่ใช่ก็กูพูดไงแต่ว่ากูแค่
มองด้วยผมเห็นมองด้วย
ไม่ไอ้พ่อ
อ๋ออะไรนะ
มองนู่น
ไอ้
แล้วเมื่อกี้เมื่อกี้คนเราเนี่ยเวลาเจอกันต้องมองหน้า
อ่ะ
เมื่อกี้พี่นุมองพุง
ไม่ไม่
คือในใจเขาจะพูดว่าขอหอมพุงทีได้ไหมเขาพูดอย่างเงี้ย
พูดพูดอย่างงี้พูดอย่างงี้
พูดอย่างงี้มัน
มึงคิดอย่างนั้นนะ
โอ
อ่ะอ่ะ
เค
นนใจเย็นค่อยๆคุยกันน้อง
เออ มันไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนั้นมันแค่
ไม่เขา
ไปเอามีดมา
จากน้องพี่พี่ไม่อยากให้ลบกันดอกไอ้เติ้ลไวๆน้อง
พวกมึงนี่ก็ส่งเสริมจังเลยนะ
พี่ไม่อยากให้ลิเกตีกันดอก
อยู่ด้วยกันหน้าเจ๊ลิเกอยู่ด้วยกัน
ฟันหัวมัน
ขอเพลงลำดาบหน่อย
ฉากนี้ ชมการร่ายรำดาบ จากกรมศิลปากรนครเชียงใหม่
ลำ นี่ลำจะฆ่าใครเนี่ย ตายแน่ไม่รอด ต้องจากเราไปแล้วไป อาหาร
ไอ้ไหมของกูฝากไว้ก่อน
อืม
เอือ
อืมฟ้องดีนักไอ้เวน
เห็นไหม มึงอ่ะจะทำให้กูทะเลาะกันแค่ไหนอ่ะ
ไหนบอกใช่
แล้ว
ไปเลย
ไม่เป็น
ฟ้องก็ผิด
มึงอะชอบยุไงจะทะเลาะกันนั่นเลย
อยู่เขาเขาไม่ได้
อะไร
กูพูด
ยุอะไรกูไม่เคยอะ
เขาไม่สนใจอยู่แล้วผู้หญิงขาว
นี่ นี่
แหม
บาปนี่
นี่
นี่ นี่ทำคือคือเว้ย
นางไปเที่ยวบ้านพี่ไหม
บ้านมึงที่ไหนใกล้ไหม
อะไรคะโอเคขอบคุณครับฮะ
ต่อให้ดำดง
อาจารย์
เออกู
อะไรนั่น
กูใส่เหยื่ออะไรเข้าไปวะเนี่ย
อะไร บอกก่อน ฮะ
ไม่ต้องระแวง
จิ้งโอ้จิ้งรีดจิ้งรีด
จริงเลยเฮ้ยงูเขียวอ่ะ เออ
อ่ะมึงเที่ยวของเขาใหม่นะ
เฮ้ย
เออ
อะไรน้อง
วันพ่อมึงเอางูเขียวมาทอดนี่
อ้าวเขาอาจจะหิว
ขอบคุณมากนะครับที่มีให้กับ
อาดำดงแถมพ่อปู่
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
อุ้ยน้องอยู่ใกล้กูแล้วขนลุกหัวเติ้น
ทำไมอ่ะ
จักเลยเว้ย
ไอ้เติ้ลน้องสาวมึงอะสวยมาเดินมาวัดดีกูแล้ว
เออ เออไอ้ปัน
เออเออมึงเอาน้องสาวกูเนี่ยกูมีน้องสาวมึงเอาไปเป็นเมียมึงไป
จริงเหรอ
เออเออแล้วมึงเอาน้องสาวมึงมาให้กูไป อะไรนาง
นุ่งไงนุ่งไงเอาน้องน้องน้องผมน้องผม
นี่น้อยเออเออของแท้
ปัน ไอ้ปัน
โคตรใหญ่เลย
มึงมึงเลือกนะระหว่างนรกสวรรค์มึงคิดแยกแยะให้เป็นนะ
นางอยู่กับพี่ดีกว่าอยู่กับคนอื่นไม่มีอนาคตหรอกอยู่กับพี่มีอนาคตอนาคตพี่หนูลองหลับตาดู
อ่ะหลับตาแล้วไงต่อ
นั่นแหละอนาคตพี่
มือสนิทไปหมด